สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถแคมรี่สวยๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถแคมรี่ราคาเบาๆผ่อนสบายๆอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี ปี ศูนย์เก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ คันนี้ตกผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ หกพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ แคมรี่ผ่อน หกพัน นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยๆเลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้นะคะ เจ็ดกวเจ็ดสามเจ็ดสอง นะคะ เจ็ดกไก่วแหวนเจ็ดสามเจ็ดสอง เลขสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วกลมๆนะคะ โคมใสๆขาวๆเลยนะคะ ขาวโบ๊ะเลยนะคะ ในส่วนของโคมไฟนะ ด้านล่างนะคะ ก็มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะ แคมรี่นะคะ ฟังก์ชันครบๆเลย สภาพสวยๆ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ น็อตห้ารูนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางใหม่ๆเลยนะคะ ช่วงล่างก็สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ กระจกนะคะ มีโลโก้โตโยต้าติดอยู่นะคะ ครบทุกบานเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะ ลูกค้าที่มองหารถแคมรี่อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้นะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆ โช้คนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รับประกันนะคะ รถที่เรานะคะ รถที่เพชรยนต์ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เขาติดในส่วนของสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ติดสปอยเลอร์มาแล้วด้วยนะคะ คือแบบแต่งครบๆแน่นๆเลยนะคะ ติดสเกิร์ตสปอยเลอร์มาให้รอบคันเลยนะคะไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตรงประตูด้านหลังนะคะ ตรงประตูเก็บสัมภาระด้านหลังโลโก้ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัดผ่ากลางนะคะ ด้วยเส้นโครเมียมดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นตัวแคมรี่เครื่องยนต์ สองพัน นะคะ ตัว G นะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ แคมรี่ราคาเบาๆผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจอย่ามัวรีรอนะคะ รีบมาจับมาจองเลยนะคะ โทรติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ย้ำเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ รายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ก็ตกแต่งเป็นโทนสีเบจตัดด้วยลายไม้สวยๆหรูๆเลยนะคะ คันนี้นะ ตรงแผงประตูนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกเนี่ยปรับออโต้สี่บานเลยนะคะ แล้วก็มีลายไม้ตกแต่งดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะหรูๆหราๆเลยค่ะ หรูหราหมาเห่าเลยนะสำหรับคันนี้นะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็ พวงมาลัยนะคะ สภาพสวยๆเลยอาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานแต่ว่า ไม่ถือว่าหนักมากนะคะ ร่องรอยนิดๆน้อยๆเองนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ สวยๆเลยนะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์ลายไม้สวยๆงามๆเลยนะคะ คันนี้ตรงคอนโซลนะคะ ก็ตัดด้วยลายไม้สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของที่พักแขนนะคะ สามารถเปิดนะคะ อ่า เลื่อน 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 เปิดไม่ได้ แต่ว่าเปิดได้ไหม เดี๋ยวลองเปิด อ่า เปิดได้ ที่พักแขนเปิดได้นะคะ เปิดได้เลยนะ แล้วก็ นี่รอถ่ายรูปอยู่นะคะ รถเพิ่งชงเสร็จ เปิดเก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็เขาสามารถเลื่อนระดับได้นะคะ เดินหน้าถอยหลังได้เลยนะ ในส่วนของเบาะคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้า โอ้โห หรูๆกันเลยนะคะ ปรับระดับได้เลยนะคะ ในส่วนหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อ่าหรูหราเลย ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วย มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ สามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็นี่เขามีห้องลับด้วยนะคะ นี่ตรงที่พักแขนดึงลงมาเขามีห้องลับด้วยนะคะ สามารถเปิดนะคะ โอ้โห ทะลุได้ไปยันห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเลยนะคะ นี่คือเปิดทะลุเข้าไปเลยนะ แล้วก็คันนี้นะคะเขามีในส่วนของม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ ตรงด้านหลังห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตรงสองกระจกสองบานแล้วก็ตรงด้านหลังนะคะเขามีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ ก็คือหรูๆเลยนะคะคันนี้นะนี่ม่านบังแดดนะคะ สามารถดึงขึ้นดึงลงนะคะ เป็นที่บังแดดได้เลยนะคะ คือแบบเป็นรถที่หรูหรานะคะคันนี้หรูหราเลยนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะ ราคาพิเศษราคาเบาๆแบบนี้นะคะ มีแค่คันเดียวนะ เดี๋ยวมาเปิดชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านอ่าไม่ใช่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ขอเปิดก่อนนะ อ่ะเปิดไม่ออกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เปิดที่เปิดอ่าน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นปุ่มนี้แล้วก็ที่เปิดห้องสัมภาระด้านหลังก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ตรงด้านข้างคนขับเลยนะคะไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ มา อ่ะเปิดมานะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนี้เลยนะคะ กว้างๆนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เขามีในส่วนของถาดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีถาดท้ายมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ด้านล่างมีอะไรมาให้เราบ้าง เปิดดูหน่อยเนาะ สักครู่นะคะ อ่ะ นี่เลย ด้านล่างมีล้ออะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีล้ออะไหล่มาให้ครบเลยนะคะ คันนี้แล้วก็บอดี้ด้านล่างนะคะ ก็คือสภาพเดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังบอดี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเลย บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เห็นเด่นชัดนะคะ กลมๆเลยนะคะ ขอบยางไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ รถมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ รับประกันเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สวยๆเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเห็นเด่นชัดเลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเลยนะคะ หัวน็อตสภาพเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ คันนี้สภาพสวยๆงามๆเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปนะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับคัมรี่คันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี ศูนย์เก้า นะคะ กับราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ ตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หกพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจรีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ